ไปชมต่อนะคะ เจ้าหน้าที่จะ น่าจะล้อม
ไม่เอียงเลยค่ะนะไม่จะไม่รู้ว่าเอียง อันนี้เอียงจริงครับเนาะไม่โกหกเนาะ
ออกมาลงออกมา ออกมาปิดเขา ออกมาออกมา ล้อมนะครับล้อม
ตอนนี้มาตรวจดูป้ายนะครับ
ยึดทรัพย์ไม่มี ตามคดีที่ไม่มี
จะมาดูแนวเขตกั้นพื้นที่นะครับล้อมรั้วนะฮะเพราะมีการร้องเรียนว่าพญานาคทุกตัว
ที่บริเวณด้านในเนาะนะครับ
คนใดๆเข้าไปในพื้นที่เนาะ
ให้มันป้ายใหญ่กว่านี้หน่อยนึง แล้วเสาให้มันดูดีกว่านี้หน่อยแล้วไอ้ที่ว่าไอ้ที่จะมาติดติดเนี้ยรอบนี้นะให้เขายืนทางก็ได้ แต่ขอให้มัน
ขนาดนี้นี่
ใหญ่ใหญ่กว่านี้หน่อยใหญ่กว่านี้หน่อย
แล้วก็ทาสีขาวแดง
นะ
สีขาวแดง
ไม่ต้องสูงมากสูงประมาณนี้
นี่กำลังวาง
แผน
วางแผนกันอยู่ว่าจะทำรั้วกั้น
ไม่ให้คนเข้าไปเลย
เขาบอกว่าสูงเลยเข่าประมาณหน่อยนึง
ค่ะ จะทำแนวกั้นนะคะ ไม่ให้ประชาชนเข้าไปนะคะ ค่ะ เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ค่ะ
กั้นหมดเลยแต่ว่าทางหลวงผมจะไม่กั้นเดี๋ยวก็คุยกันอีกที
ท่านผู้อำนวยการ ท่านผู้อำนวยการมาเองเลยนะคะ คนที่ใส่เสื้อกั๊ก อาร์ เอฟ ดี นะคะ เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ค่ะ เนื่องจากมีคนร้องเรียนนะคะ ก็เลยมา ก็ร้องเรียนว่าทรุด ดินทรุด ดินทรุด กลัวอันตราย
ทีนี้จะดึงดึงจากไหน เวลาดูป้ายตรงนี้ติดอย่างนี้มันป้ายไม่ใหญ่ นี่ตรงจุดเยี่ยมเหรอ ไม่เป็นไร
นายนายมอบของของ
นายมาเองเลยค่ะ นายใหญ่มาเอง
นายลงไปเอง
ค่ะต่อไปก็คงจะมีแนวรั้วกั้นนะคะเพื่อไม่ให้ ผู้คนเนาะได้เข้าใกล้
ประจำเลยนะพี่
กั้นแนวเขตเนาะ ให้
ไม่ยากนะ
เข้าไป ใช่ นี้เขาก็บอกมาแล้วเจ้าที่บอกมาแล้วว่า มีคนแจ้ง แจ้งว่าพญานาคเอียง
เขาจะเอา
ก็เลยมาตรวจสอบ
สั่งงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านผู้อำนวยการสั่งงานเรียบร้อยแล้ว ขึ้นรถไปแล้วค่ะ นี่นะคะ เจ้าหน้าที่มารถสองแถวอีกคันหนึ่งนะคะ ส่วน มาเป็นทีมอีกมีรถตู้อยู่ด้านในด้านหลังอีกคันหนึ่งค่ะ
นี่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  ทางนู้นทางนู้นเลย
ไปแล้วค่ะ รถนายไปแล้วค่ะ นี่ก็รถนายของกรมป่าไม้นะคะ ส่วนเจ้าหน้าที่ที่จะทำการกั้น เป็นน่าจะเป็นคันนี้นะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ของคันนี้ที่จะทำการ กั้นแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนป้ายใหม่นะคะ เปลี่ยนป้ายใหม่เป็นห้ามเข้า แล้วก็ทำสัญลักษณ์ไม่ให้คนเข้าไปด้วยค่ะ รอรับชมคลิปหน้าไลฟ์หน้านะคะ เจ้าหน้าที่คงจะมาทำการกั้นเขตรั้ว แล้วก็เปลี่ยนป้ายนะคะ
ก็จะ เอ่อ เอาไม้ยูคาเนาะทาสีขาวแดงแล้วก็จะมาปักแนวเขตไม่ให้คนเขาเดินเข้าไป อันนี้เพื่อความปลอดภัย ไม่ได้มาทำอะไร
ปักตรงไหนคะ
ปักตรงนี้แหละ
ตรงนี้ตามแนวเขต
ตามแนว
เขาตรวจยึด
แล้วแล้วป้ายจะทาเป็นสีอะไรนะพ่อ
อันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
เขาบอกว่าเอาสีแดงสีอะไรนะ
ไม่ใช่ค่ะ
สีแดง
ป้ายจะเขียนว่าห้ามเข้า ส่วนส่วนพื้นพื้นที่จะทำทำรั้วแล้วก็ทำสี
อ่า
การอันตราย
ที่เขาตรวจยึด
ใช่
ค่ะ
ไม่ให้คนเดินเข้าไป
ค่ะ
อ๋อ เพราะว่ามีคนไปแจ้งว่าพญานาคร้าว
ค่ะ
พญานาคร้าวแล้วก็มันเอียง
อืมก็เลยกลัวอันตราย
เรื่องความปลอดภัยนั่นแหละเผื่อมีคนเข้าไปถ่ายรูปอาจจะ
ใช่
เพื่อให้เกิดความปลอดภัยต่อคนเข้าเข้าไปถ่ายรูป
ใครแจ้งเขาครับ
ต่อไปก็ต่อไปก็ไม่มีคนได้เข้าเดินเข้าไปถ่ายรูปแล้วถ่ายอยู่ข้างนอก
ครับเนาะ
เนาะ
ก็จะประมาณนี้นะคะ
แล้วกรมป่าไม้จะมาทำรั้วเหรอคะ
ค่ะ เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่มาทำเขตทำรั้ว ไม่ให้เข้าไปแล้วก็เปลี่ยนป้ายใหม่ว่าห้ามเข้า ตอนแรกป้ายก็จะบอกว่าไม่ให้ไปทำไม่ให้ไปแตะต้องอะไรไง
ไม่ให้ไปทำกิจกรรมโน่นนี่นั่น
ค่ะ ไม่ให้ไปแตะต้องไม่ให้เข้าไปในข้างในนะคะ
ไม่ให้
ขอบคุณ
มีการก่อสร้างหรือว่าปลูกอะไรค่ะ
ไม่ให้เออไม่ให้ไปแตะต้องหรือไม่ให้ไปเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ
แต่ทีนี้ก็คือจะมาทำรั้วว่า ห้ามเข้าในเขตพื้นที่ตรงนั้นเลย
ค่ะ เพราะว่ามีคนไปร้องเรียนว่า เอียงเอียงกับดินทรุด
อืมกลัวมันจะเป็นอันตราย
กลัวอ่าเพื่อความปลอดภัยค่ะ ของทุกคนที่จะเข้ามาในเขตนี้นะคะ รอดูนะคะ รอดูว่าเจ้าหน้าที่จะมาปักเขต แนวกั้นนะคะ ปักเขตกั้นว่า
เฉยๆหรือว่าจะทำรั้ว
ก็คล้ายๆรั้วนะคะคล้ายรั้วด้วยทำขึ้นมาประมาณขานี่ทำป้ายขาวแดงด้วยทำสีขาวแดง
ทำห้ามเข้านะนะ
ค่ะ เราก็จะได้ตอนเราก็ได้ถ่ายองค์ปู่ใกล้ๆค่ะ ตอนต่อไปก็ซูมเอาก็ได้ค่ะไม่เป็นไร
ถ่ายตรงนี้ก็ได้
แล้วก็ซูมเอาก็ได้
อยู่ข้างรั้วก็ได้นะคะ
ซูมเอาก็ได้นะคะเนาะอาจจะไม่ได้เข้าไปข้างในเนาะค่ะนะคะ
นี่ค่ะเราก็ถ่ายอยู่อย่างนี้ก็ได้
ขอบคุณนะคะที่รับชมด้วยกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ อยู่กกอกอยู่ตลอดนะคะ อยู่ตลอดเวลาค่ะ ขอบคุณค่ะ